สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะโอ้ยวันนี้นะ ยายจ๋าก็มาสอนแทนครูจ๋าอีกแล้วครูจ๋าไม่รู้เนี่ยมีงานอะไรเยอะแยะเลย วันเนี้ยครูจ๋านะให้ยายจ๋าเนี่ยมาสรุปใบงานให้เด็กๆฟัง แล้วเด็กๆรู้ไหมเนี่ยวันนี้วันอะไรแล้วเนี่ยเราต้องมาสรุปใบงานกัน อะไรนะคะไม่ใกล้ไปอะไรนะคะ วันศุกร์ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวครูจ๋าขอวางสับยายจ๋าขอวางสัมภาระก่อนนะยายจ๋าจะต้องไปทำนาต่อเนี่ย จะไปไหนก็ไม่รู้เลยครูจ๋าเนี่ย ยายจ๋าจะต้องไปหว่านข้าวอีกนะเนี่ย วันนี้วันศุกร์ อย่าไปแสงไหม วันนี้วันศุกร์แล้วนะ ครูจ๋าฝากใบงานให้ยายจ๋าสรุป เราเรียนหน่วยอะไรนะคะ ประสาทสัมผัสนะคะ ประสาทสัมผัส คุณครูจ๋า ให้เด็กๆทดลองเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนสีของดอกอัญชันใช่ไหมคะ
โอ้
สีของดอกอัญชันนะ
ดูที่ดูอันไหนอันไหนสีเข้มที่สุด ดูดิ
มีหลายๆคนทดลองแล้ว แล้วก็
อันนี้
คุณครูได้เพิ่ม
เป็นค่ะ อะไรนะคะ
อะไรให้เด็กๆคะ ให้วาดภาพเกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะคะ วาดภาพตามจินตนาการหัวข้ออะไรนะครอบครัวของฉันมีใครบ้างกี่คน แล้วก็กำลังทำอะไรอยู่นะคะ หลายๆคนได้ส่งงานมาแล้ว
อืม
งั้นวันนี้เรามาสรุปใบงานกันเลย
อ่า
หน่วยประสาทสัมผัส
อืม
สวัสดีค่ะ เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใบงานที่คุณครูได้ตรวจเป็นยังไงกันบ้าง